สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะแม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตตัว กวักมรกตด่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ แม่บ้านเคยทำคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับ สูตรนะคะ เร่งการแตกหน่อนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นกอนี้นะคะ ที่แม่บ้านเคยโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าแม่บ้านเริ่มใช้สูตรของแม่บ้านเองนะคะ ตอนแม่บ้านซื้อมาใช่ไหมคะ มีอยู่2กิ่งนี้นะคะ กิ่งเขียวๆนี่ คือนี่ คือแม่บ้านซื้อแบบด่างน้อยมานะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ราคาเขาก็จะไม่แรงใช่ไหมแล้วทีนี้เมื่อวันที่ 25 ไปนะคะ แม่บ้านอะอัปเดตตัวกิ่งนี้นะคะ ตัวกิ่งนี้เนาะ ตัวกิ่งนี้ไปนะคะ ที่เขาแตกหน่อมานะคะ วันนี้นะคะประมาณวันที่9นะคะ 9 มิถุนายนนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะเขาก็ให้กิ่งนี้มาอีกนี่วันที่ 9 มิถุนายนเนาะเขาก็ให้ไอ้เจ้าตัวกิ่งนี้มาอีก นี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆกิ่งนี้นะคะ มี 19 ใบทองค่ะ กิ่งนี้ 19 ใบทองนะคะ เพื่อนๆแล้วนี่ค่ะ นอกจากเขาจะแตกกิ่งใหม่บานออกมาสะพรั่งแล้วนะคะ นี่เขาก็มีหน่อใหม่ตรงนี้อีกด้วย เพื่อนๆดู แล้วเพื่อนๆดูข้างล่าง นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ ก็แตกหน่อใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะ ก็แม่บ้านก็อยากจะบอกว่าสูตรที่แม่บ้านให้ไปมันใช้ดีๆแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ มาดูต้นน้องใหม่ กิ่งพวกนี้แม่บ้านก็กำลังชำอยู่นะคะกำลังชำทำจำนวนอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่างน้อยเห็นไหมคะ ด่างน้อยแต่เวลาเขาให้กิ่งใหม่ออกมาเขาก็จะเริ่มด่างเยอะไปเรื่อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็กำลังปักชำกิ่งอยู่ เห็นไหมคะ ส่วนกิ่งนี้นะคะ อันนี้แม่บ้านก็ซื้อมาเป็นฟอร์มกอนะคะ มี2กิ่งเนาะกิ่งนี้ กับกิ่งนี้นะคะ ตอนนี้แม่บ้านก็คือว่ากำลังทำจำนวนอยู่นี่ค่ะ พอมาอยู่กับแม่บ้าน นี่เลย แม่บ้านก็ใช้สูตร เร่งการแตกหน่อของแม่บ้านนี่เห็นไหมคะหน่อใหม่เข้ามาอีกแล้วค่ะ อันนี้มาอยู่กับแม่บ้านน่าจะได้ประมาณสัก2 เดือนได้นะคะเนาะแม่บ้านก็ ใช้สูตรนี้แหละ รดเข้าไป นะแม่บ้านก็ใช้สูตรที่แม่บ้านบอกเนี่ยแหละลดเขานะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านมาก็จะมาแจกสูตรนะคะ วิธีการนะคะ เลี้ยงตัวกวักมรกตเนี่ยค่ะให้ใบเงา ให้ใบใหญ่ อวบ นะเพื่อนๆดู เห็นไหม ใหญ่ไหมคะอวบนะ ถ้าวัดกับฝ่ามือนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูนะอันนี้คือที่มาจากเขานะ เนี่ย ใบมันก็จะแบบว่าประมาณอย่างนี้นะอ่ะแล้วดู ไม้ของแม่บ้าน ดูกิ่งนี้ ดูขนาดนะคะดูขนาด นะคะ ดูขนาด อ่ะกิ่งนี้มาดูขนาด และนี่คือกิ่งใหม่อันนี้ยังไม่ได้กางใบใหญ่โตเต็มที่เลยนะ ถ้ากางใบเต็มที่ก็น่าจะใบใหญ่ๆเหมือนกันนะคะโอเค สำหรับวันนี้แม่บ้านก็จะมาแจกวิธีนะคะทำยังไงให้ใบเขา มันเงา ก็จะมีนี่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำเปล่า นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ บางทีแม่บ้านก็ใช้ตัว M100 บ้างบางทีก็ใช้ตัวอันนี้บ้าง ลิโพพิตันดีนะคะ ก็สลับกันไป นะ ก็วิธีทำก็นี่เลยนะคะ ผสม1ฝาหรือครึ่งฝานะคะ ก็ใส่ลงไป เขย่า สเปรย์ไปที่ใบ ของเจ้ากวักมรกตของเราได้เลย แค่นี้ค่ะเพื่อนๆสเปรย์นะคะก็จะทำให้ตัวกวักมรกตของเราเนี่ยใบเงามันนะคะ แล้วก็สูตรการเลี้ยงของแม่บ้านก็คือแม่บ้านอ่ะ จะให้เขารับแดด ด้วยนะคะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เขาจะได้รับแดดประมาณ สักครึ่งวันนะคะพอครึ่งวันตะวันคล้อยแล้วตรงนี้มันก็จะไม่มีแดดละแต่ว่ายังมีแสงสว่างอยู่ นะคะนี่ เขาก็จะแตกกอดี สวยนะคะ เนี่ยกวักมรกตของแม่บ้านนะใบใหญ่แทบทุกอันเลยนะเพื่อนๆจะให้ดู ใหญ่ ใหญ่แทบทุกอันเนี่ยเพื่อนๆดูนี่ ที่แม่บ้านชำอ่ะ แม่บ้านชำไว้อันนี้คือชำใบไว้เดี๋ยวเพื่อนๆดู ใบของเขาใหญ่ เขาอาจจะด่างน้อยนะใบนี้นะแต่แม่บ้านคิดว่าถ้าเขาให้หน่อมาน่าจะหน่อสวยใบกวักมรกตของแม่บ้านเนี่ยใบใหญ่แทบทุกใบเลยนะเพื่อนๆดูเห็นไหม นี่ นะ นี่อันนี้แม่บ้านก็กำลังชำใบทำจำนวนอยู่ นะคะ นี่ อันนี้ก็คือที่แม่บ้านทำไว้นะคะจะให้มันแบบ จะให้เขาอะเนาะมีโขดมีรากก่อนนะคะแล้วถึงจะเอาออกขายนะคะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอะซื้อใบตัดสดไป แล้วชำไม่เป็น ปรากฏว่ามันเน่าบ้างอะไรบ้าง แม่บ้านก็เห็นใจเนาะแม่บ้านก็เลยเลิกขายใบตัดสดแล้วอะ ก็เลยว่า เลิกขายใบตัดสดนะคะแล้วก็จะใช้วิธีการชำนะคะชำเขาให้เรียบร้อยก่อนให้มีรากมีโขดก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยขาย นะคะแล้วค่อยขายเนาะ เพื่อนๆเอาไปทำต่อจะได้รอด 100% นะคะแล้วก็ได้ต้นไม้ที่มีคุณภาพไปเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ มีเรื่องจะมาแชร์ ให้กับเพื่อนๆ เพียงแต่เท่านี้นะคะถ้าเกิดชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านจะได้หา สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ เนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ลาไปด้วยนี่เลยกวักมรกตด่างสวยๆอันนี้ด่างเหลือง เหลืองสวยๆเพื่อนๆดูใบใหญ่ๆเนาะใบใหญ่ๆจะใบจะเงา งามแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเอาสูตรที่แม่บ้านแนะนำไปใช้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ